สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่รายการช่างคุยเรื่องบ้านค่ะแหล่งนัดพบของคนรักบ้านนะคะและวันนี้ค่ะอยู่กับฝ้ายสุรชิตาผู้ม่วงผู้ดำเนินรายการ
ครับ อืม ครับ
และอาจารย์ไก่สัญชัยขนานนะคะ
ครับ
ซึ่งอาจารย์ไก่นะคะเป็นผู้เชี่ยวชาญเกี่ยวกับเรื่องบ้านโดยเฉพาะเลยสามารถมาตอบคำถามให้กับคุณผู้ชมโอ้โหอาจารย์ไก่ฮอตฮิตมากบอกเลยตอนนี้และอาจารย์ไก่อยู่กับเรา
อืม ครับ ครับ
แบบรายการสดๆอยู่เป็นประจำทุกวันพฤหัสบดีและวันจันทร์ด้วย
ครับ อืม เดี๋ยว เดี๋ยวต้องถ่ายรูปใหม่เขาขึ้น เพราะว่าเมื่อกี้ที่ขึ้นไปก่อน สองทุ่มเนี่ย เป็นรูปของอาทิตย์ก่อนนู้น
ค่ะ อ๋อ
เอ่อเดี๋ยวท่านบอกว่ารูปไม่ปัจจุบันใช่ไหมเพราะวันนี้ฝ้ายใส่ชุดแหมแดงสด
อ๋อ
สดใสจริงๆ
<chuckles> แดงเถือกมาเลย <chuckles>
อะไร อะไร จะถูกจะแพงกันแดงไว้ก่อนไงอ่า
เอาได้ไปก่อนนะ
ครับอืม
อ่าค่ะคุณผู้ชมอันนี้ถ้าเกิดว่าไฟอยู่ที่อื่นนี้อาจจะมีโดนไล่ขวิดกันได้เลยนะถ้าไปต่างจังหวัดนี่ไม่ได้เลยนะชุดนี้
ครับ อย่าไปแถวอุรุพงษ์นะ
อันนั้นก็ไม่ได้
ไอ้ไอ้ เออเดี๋ยวเปลี่ยนเรื่องเปลี่ยนเรื่องเปลี่ยนเรื่อง
<chuckles> ค่ะคุณผู้ชมคะซึ่งตอนนี้นะคะอาจารย์ไก่อยู่กับเราแบบ
ครับอืม ครับ
สดๆ
อืม
ตัวเป็นๆจับต้องได้สามารถมาพูดคุยและตอบคำถามกับคุณผู้ชมนะคะไม่ว่าจะเป็นปัญหาเกี่ยวกับเรื่องบ้านคุณผู้ชมเองที่กำลังก่อสร้างปัญหาปวดหัวที่ต้องเจอตลอดเลยต้องมีทุกคน
คุยได้ ครับ อืม ครับ คือเมื่อวันเสาร์ เสาร์ที่แล้วเอ้ย
ค่ะ
เดี๋ยวเสาร์ที่แล้วไหม เออ เสาร์ที่แล้วดิ เสาร์ที่สิบเก้า
ค่ะ
ผมไปจริงๆ ไม่ได้ ไม่ได้ ไม่ได้โปรโมท ไม่ได้ ไม่ได้เชิญชวน เพราะว่าอาจจะกระทันหันไปนิดนึง เสาร์ที่สิบเก้า
ค่ะ
ผมอยู่ที่อุบลราชธานี
อืม
ถ้าเกิดท่านมีโอกาสติดตามเนี่ย อาจจะไม่ได้โหลดรูปขึ้นเท่าไหร่ด้วย วันนั้นไปปะทะกับพี่โจก้อง
โอ้โหสู้เขากันกระจุยกระจายเรื่องความหล่อ
นูโว อืม โอ้โหมุกแกแบบ
กินขาด
คือมุกแกกระจายจริงๆ
ค่ะ
คือ คือเรา เนื่องจากว่าผมก็มี เนื่องจากว่าทีมงานเขาให้เราคุยเรื่องนี้ไง
ค่ะ
แล้วปรากฏว่าเราคุยไปปุ๊บเนี่ย แกไปอีกเรื่องนึงอะ
แกฮาอย่างเดียว
แกแกฮาอย่างเดียวแล้วแกก็ไปตามสไตล์แก พี่ พี่โจก้องเนี่ยเราไปคุยกันเรื่องของหลังคา แกก็ถามว่าอยากรู้ว่าอาเสเป็นยังไง
ค่ะ อืม
ผมบอกว่าเดี๋ยวลงจากเวทีผมพาไปดู
ไปชี้เลย
คือบนเวทีมันมองไม่เห็นไง
ค่ะต่อให้เราบอกว่าอัดเสคือตัวนี้ต่อกับตัวนี้แล้วเป็นตัวนั้นก็
ใช่ไหม อืม ใช่
ไม่ได้
ถามว่าทำไมแกอยากรู้อาเส แกบอกว่าเพื่อน เพื่อนแกคนหนึ่งชื่ออาเส
ค่ะ
เพราะก็บอกว่าพอพ่อคลอดมาเนี่ยพ่อก็เป็นงานก่อสร้างก็เลยตั้งชื่อให้เป็นอาเส
ชื่อเท่มาก
เออชื่อเท่มากเลย
จริงๆ
นั่นแต่พี่ก้องเขาบอกเขามีปัญหาอยู่อย่างหนึ่ง คือเขามีปัญหาว่าเวลาทำบ้านเนี่ย มันมีปัญหาเรื่องของผู้รับเหมา
จริงๆ
ที่หนีหายไป หลายคนเจอปัญหานี้บ่อยครั้งมาก
คือบางครั้งเนี่ยตกลงราคากันระดับหนึ่งแล้วบานปลายอีกนี่ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่เป็นปัญหาเกี่ยวกับการสร้างบ้านเอง
ครับ อืม ครับ อืม ครับอืม
หรือว่าถ้าเกิดว่าเราซื้อกับโครงการบางทีเราก็ไม่รู้ว่าจะไว้ใจโครงการได้ขนาดไหนฐานรากเป็นยังไงโอ๊ยปวดหัวมาก
ครับ อืม ครับ
แต่ว่าวันนี้นะคะถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมมีคำถามเกี่ยวกับเรื่องนี้ก็ยังสามารถตอบคำถามกับเรื่องนี้กันได้หรือแม้กระทั่งบ้านที่เราอยู่กันไปแล้วเป็นแบบ
ครับ อืม ครับ อืม
นานแล้วก็สามารถ
อ่า ใช่คือหลายหลายคนจะเจอปัญหาเยอะวันนี้ที่เราจะคุยกันเนี่ยนะครับเนื่องจากว่าผมเองก็มีหลังล่าสุดเนี่ยขอเอ่ยชื่อกันแล้วกันเป็นคุณอย่างคุณอัชราเนี่ยอยู่แถวบางบางบัวทองบางใหญ่
ถามได้เหมือนกันค่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ท่านก็มีที่แล้วก็กำลังสร้างบ้านแล้วก็เจอปัญหาเรื่องของตั้งแต่เริ่มต้นเลยวันนี้เราก็เลยคุยเออจริงๆคนนึกถึงคนที่อยากสร้างบ้านเนี่ยก็จะมีหลายแบบอย่างเช่นบางคนมีเนื้อที่อยู่แล้ว
ค่ะ
ก็อยากจะสร้างบ้านเองซึ่งก็จะวิ่งไปหาบริษัทรับสร้างบ้านวิ่งหาผู้รับเหมาอะไรก็ก็ไป
ค่ะ
แล้วสร้างไปสร้างมาก็อาจจะเจอปัญหากับอีกบางกลุ่มเนี่ยอย่างฝ้ายอย่างผมเองเนี่ย
ค่ะ
เราไม่ใช่คนกรุงเทพ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเราก็มีมีที่ที่ปลูกบ้านเองเราก็จะวิ่งไปหาบ้านจัดสรร
อืม
เอ่อเพราะพอได้บ้านจัดสรรเมื่อก่อนเนี่ยผมเมื่อก่อนผมซื้อบ้านซื้อบ้านหลังหลังแรกที่แบบด้วยน้ำพักน้ำแรงที่ที่กรุงเทพเนี่ยจริงๆตอนนั้นผมเงินเดือนแค่หมื่นสอง
ค่ะ สมัยก่อนนี่คือเริ่มทำงานใหม่
เออแหมพูดไปเดี๋ยวหาว่าอายุเยอะ
ๆ ไม่ต้องบอกตัวเลขก็ได้ค่ะ เอาเป็นว่าเพิ่งเรียนจบเพิ่งทำงานใหม่ๆ
เออ เพิ่งทำงานได้สักประมาณสามปีสี่ปีได้
สามสิบปีนี่
สามสี่ปีเนี่ย
ซื้อบ้านแล้วใช่ไหมคะ
แต่ว่าเออไม่แต่ตอนนั้นเนี่ยจริงๆตอนที่ผมผมซื้อบ้านผ่อนบ้านเดือนหนึ่งหมื่นกว่าบาทเนี่ยเออเงินเดือนผมจากเดิมเข้าทำงานแรกๆเนี่ยผมเคยทำงานราชการมาก่อนนะ
ค่ะ
เงินเดือนไม่กี่พันบาทแล้วไปทำที่นั่นเงินเดือนก็สมัยนั้นเนี่ยเจ็ดเจ็ดแปดพันบาทเองแต่พอเราทำไปปุ๊บเนี่ยเราก็ขึ้นมาสักหมื่นสอง
ค่ะ อืม
รู้ไหมผมผ่อนดาวบ้านเดือนหนึ่งเท่าไหร่
อาจารย์บอกเมื่อกี้หมื่นหนึ่ง
หมื่นกับแปดร้อย
โอ้โห
เงินเดือนหมื่นสองนะ
แล้ว
ผ่อนบ้านเดือนหนึ่งหมื่นหนึ่งกับแปดร้อยผ่อนรถเดือนหนึ่งเจ็ดพันห้าส่งบ้านให้พี่สาวอีกเดือนหนึ่งสามพันหก
คือที่บ้านมีต้นไม้ที่เป็นเงินแล้วก็
อะไรออกมาเองเขาเรียกว่าเราทำงานทุกวิถีชีวิตไงแต่ที่พูดเรื่องนี้ผมไปซื้อบ้านอยู่หลังนึงเนี่ยเราก็ซื้อบ้านจัดสรรแต่บ้านจัดสรรเมื่อหลายปีก่อนสิ่งที่เราได้คือมีที่ดินเปล่าแล้วเราไปซื้อเนี่ยเราจะเห็นเขาตั้งแต่ตอกเสาเข็มอะไรปุ๊บเนี่ยพอบ้านเสร็จเนี่ยปรากฏว่าบ้านผมทรุดมีปัญหาเรื่องของเสาเข็ม
ออกมาเอง ค่ะ ค่ะ อ๋อ เพราะว่าบ้านหลังอื่นมาเราก็ไม่ได้เตรียมตัว
ไม่หลังนั้นแหละมันมีปัญหาเองนี่แหละเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นอันนั้นคือเมื่อตอนนั้นแต่พอปัจจุบันวันนี้ถ้าเราไปซื้อบ้านวันนี้ถ้าฝ้ายไปซื้อบ้านนะหรือผมไปซื้อบ้านอีกหลังนึงปัจจุบันเนี่ยไม่มีสิทธิ์ได้ดูเลยว่าระหว่างการก่อสร้างเป็นยังไง
อ๋อ ค่ะ จริงๆค่ะ
สำเร็จรูปเรียบร้อยแล้ว
ใช่ อันนี้แหละคือที่ฝ้ายกลัวว่ามีปัญหาอะไรมาก่อนหรือเปล่า
อ่า จะเป็นยังไงอะไรยังไง อ่าเพราะฉะนั้นวันนี้ที่เราคุยเนี่ยเนื่องจากว่าเรามีโอกาสได้ได้คุยกันแล้วก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งเมื่อวันอาทิตย์เนี่ยผมจัดรายการเสร็จตอนสี่โมงก็มีโอกาสคุยแล้วก็ไปดูอีกรอบหนึ่ง
ค่ะ
เขาเรียกว่าเป็นบ้านสำเร็จรูป
ค่ะ
วันนี้ถ้าฝ้ายมีที่ดินสักหกสิบตารางวาอะ
อืม ดังนั้นนะคะ วันนี้เนี่ยเป็นเรื่องสำหรับคุณผู้ชมที่กำลังลังเลอยู่ว่าเอ๊ะ
อืม ครับ
เราต้องการที่จะสร้างไปเลยให้เห็นคาตาไหมว่าช่างจะมีปัญหามาสู้รบตบมือกับช่างแล้วก็ที่สำคัญไม่รู้ว่าจะเสร็จเมื่อไหร่
ครับ ครับ อืม
บางทีบานปลายแบบปีนึงก็ไม่เสร็จ
บานปลาย
สองปีก็ไม่เสร็จ โอ้ยเหนื่อยเหนื่อยใจ
อืม
คุณผู้ชมนี่วันนี้
ผมผมมีผมมีไปบรรยายผมบอกว่าบ้านเนี่ยเพราะวันที่ซื้อเนี่ยนะ
ค่ะ
นอนหนูมันจะหนีไปเที่ยว
เป็นบ้าไปเลย
เป็นบ้าไปเลย พอหลังจากที่นอนหนูนอนหนูมันหนีไปเที่ยวจนกินอิ่มเบื่อ
ค่ะ ค่ะ
มันก็จะวิ่งกลับมาต่อท้าย
วิ่งกลับมา แต่มีใครออกไปนะ
ไม้โทหายไป
ไม่ค่อยไป บานค่ะ บานปลาย
อ่าไม่มีบ้านหลังไหนที่ที่ไม่บ้านและไม่บานในการก่อสร้างแต่วันนี้ถ้าเกิดเราลองมีโอกาสได้สัมผัสบ้านหลังนี้นะท่านมีงบเท่าไหร่
ค่ะ ค่ะ
จบเท่านั้นแต่กว่าจะจบนี่นะโอ้โหยาวมาก
เอายาวเหมือนกันเพราะว่าต้องเคลียร์ก่อน
เพราะเขาจะต้องคุยกันรายละเอียดให้เข้าใจปุ๊บเนี่ย
ค่ะ
พอหลังจากจบพนะท่านรู้แล้วว่าท่านใช้เงินเท่านี้ซึ่งนั่นหมายถึงว่าในงานบ้านและสวนรอบนี้ท่านลองไปดู
ค่ะ ก็จะได้เจอ
แต่ว่า อ่าผมก็เลยมีคลิปวิดีโออันนี้ไปต้องขออนุญาตนะครับไปโหลดคลิปมาเองโดยที่เราอยากนำเสนอ
ค่ะ
เราก็เลยไปโหลดคลิปนี้มาเพื่อให้ท่านผู้ชมได้ชมกัน
ค่ะ
และถ้าสนใจเนี่ยไปในงานบ้านและสวน
บ้านและสวน
อ่า
อ่า แต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวก่อนจะชมคลิปกันคุณผู้ชมที่มีคำถามสามารถโทรเข้ามาได้
ครับ ครับ อืม
ตอนนี้เราเปิดสายหน้าไมค์เรียบร้อยแล้วนะคะ
ครับ
สามารถโทรเข้ามาได้ที่เบอร์ ศูนย์ สอง หก สาม หก แปด หนึ่ง สามสี่ถึงห้า
ครับ
สอง เบอร์นี้ในเวลานี้เท่านั้น หรือว่าถ้าเป็นช่วงเวลาอื่นก็สามารถติดต่อกับอาจารย์ไก่ได้เช่นเคยทั้งทาง Facebook แล้วก็ทางเว็บไซต์ของอาจารย์เอง
อืม ครับ ครับ
อาจารย์คะ ฝ้ายรู้สึกว่าเอาอย่างนี้ค่ะคุณผู้ชม ถ้าเกิดว่ามีคำถามเดี๋ยวเราไปเปิดสายกันหลังคลิปเนาะ
ครับ อ่าหลังคลิปเราเปิดสายคุยกัน
หลังคลิปเดี๋ยวเราเปิดสาย เดี๋ยวตอนนี้ไปชมคลิปกันก่อนดีไหมคะอาจารย์
แต่แต่ผมสงสัยว่าเมื่อกี้ฝ้ายบอกว่าคือถ้าเกิดท่านผู้ชมสามารถโทรมาได้เนี่ยแล้วถ้าเกิดท่านผู้ชมไม่ได้ชื่อสามารถโทรได้ไหม
ค่ะ ก็ต้องไปขอให้คุณสามารถโทรมา
อ๋อต้องให้สามารถโทรมา
วันนี้เราจะขอรับสายคุณสามารถ
คนเดียวใช่ไหม
หรือไม่อาจจะเปลี่ยนชื่อ
มุก
อาจารย์เดี๋ยวไม่แน่เดี๋ยวมีคนมาเล่นนะ
มุก
สวัสดีครับผมชื่อสามารถนะครับ
มุก มุกนี้ผมผมแกล้งเบนมาแล้วนะวันจันทร์น่ะ
ระวังคุณผู้ชมแบบจำได้อาจารย์เล่นมาแล้ว
เออใช่อะไรอย่างเงี้ยอืมอ่ะ
อ่ะเดี๋ยววันนี้ไปดูกันเนาะคลิปมีอะไรมาฝากกัน
ครับ ครับ
ค่ะ โครงสร้างเขาเป็นอะไรอะคะจะหมายถึงว่าเออไม่ใช่โครงสร้าง
คอนกรีตมีแค่เนี้ยถ้าเกิดฝ้ายเห็นเนี่ยมีที่ดินเปล่าปั๊บเนี่ย
อ๋อ
ทั้งหมดที่เป็นคอนกรีตมีอยู่แค่ฐานรากแล้วก็พื้น
ก็คือเขาก็จะทำเหมือนกับปกติทั่วไปที่ทำฐานราก
อ่าใช่ฐานรากปกติลงเสาเข็มตามระดับดินแล้วก็ทำพื้นยกคานไว้แค่นี้แล้วก็มีตัวน็อตตัวเนี้ยยื่นไว้อยู่
อ๋อ ค่ะ
แค่นั้นที่เป็นคอนกรีตื
อ ม
ที่เหลือทำมาจากโรงงานแล้วก็มาประกอบอย่างเงี้ย
อืมก็เอามาเสียบ
ต้องเป๊ะ ใช่มาถึงก็วางปั๊บ ซึ่งที่เขาทำเป็นฐานรากแบบนี้เนี่ยมันจะมีจากพื้นกับตัวแนวคานด้านบนเนี่ยสูงอยู่ประมาณถ้าผมจำไม่ผิดประมาณหกสิบเซน
โหต้องเป๊ะอย่างนี้เลยเหรอ
อ่าใช่ต้องเป๊ะถ้าไม่เป๊ะมาลงวางไม่ได้ไง
อ๋อโอ้ยข้างในสวย
เพราะเนี่ยหกสิบเซนด้านใต้เนี่ยเขาสามารถที่จะเข้าไป maintenance ระบบบำบัดได้อืม นะอันนี้ระบบบำบัด
แล้วคือแบบ live load อะไรอย่างนี้ก็สามารถรับได้ทั่วไปเลยใช่ไหมคะอาจารย์
ได้ทั่วไป นี่
อันนี้เขาตอก
ทนแผ่นดินไหวได้ประมาณ ห้าจุดเจ็ด ริกเตอร์มั้ง
โห
อีกหนึ่งนาทีนะครับ
ค่ะ
นี่เห็นไหมมาจากโรงงานเป็นบล็อกๆอย่างเงี้ย ฟึบ
ไฟเห็นตรงเส้นเลียบทางด่วนอันนั้น เอส ซี จี Harm มันเป็นไม่
นั่นแหละ
มันมันคือเอาเอาไว้โชว์ใช่ไหมคะแล้วเห็น
ไม่นั่นเป็นเอาเป็นบ้านโชว์ใช่
เป็นบ้านแล้วไฟเห็นตรงที่ เส้น เส้น
เลียบทางด่วน
เรียบไม่ใช่เลียบทางด่วน
ไม่ใช่ไอ้ property
รัตนาธิเบศร์อะไรแถวนู้นนะคะ
property
อันนั้นอ่ะอันนั้นคือเป็นบ้านหมู่บ้านเหรอคะ
เขา
สามสิบวิครับ
property perfect แล้วไปสร้างบนเนื้อที่ของ property perfect ให้ property ขาย
อ๋อ
แต่พอเขาลองแอบไปซื้อเนี่ย property ดันไม่ขายบ้านฮามดันไปขายบ้านตัวเองแต่เอาบ้านฮามโชว์
อ๋อ
ยี่สิบวินะครับ
ก็คือไม่ใช่เอาก็ไม่
ได้ยิน
ตอนหลังเขาก็เลยมาโฟกัสในการหาลูกค้าเอง
เก้า แปด
อืม
เจ็ด
อืม
หก ห้า สี่ สาม สอง
โอ้โห
อืม
สุดยอดอาจารย์นี่เหมือนในหนังเลย
เป็นไง อืม
จริงๆเหมือนในแบบหนังฝรั่งไม่ใช่หนังไทยด้วยนะ
ครับ
แบบว่าทีมงานก่อสร้างก็น่าเชื่อถือ
อืม ครับ
แล้วก็ฐานรากเมื่อกี้เห็นแบบว่ามีวัดระดับทุกอย่างเป๊ะ ต้องพอดีเป๊ะ
เป๊ะต้อง ต้องเป๊ะ ต้องเป๊ะ เพราะว่าถ้าไม่เป๊ะเนี่ยไม่ได้
อันนี้ อย่างนี้คือมันรวมสองอย่างใช่ไหมคะอาจารย์ระหว่างที่มันเป็นฐานรากเนี่ย
ครับ อืม
ฐานรากนี่คือไม่ใช่เป็นน็อกดาวน์
ไม่ใช่ ฐานรากนี่เป็นการคือฐานรากเนี่ย
ต้องมาทำกันจริงๆ
จริงๆ เอ่อ บ้านเนี่ย สมมติ สมมติฝ้ายตกลงที่ให้ทำปั๊บเนี่ย
ค่ะ
หลังจากคุยจบเนี่ย ตั้งแต่ตอกเสาเข็มทำฐานรากขึ้นมาเนี่ย เขาทำให้หมด หมดเลย
ก็มั่นใจและเชื่อถือได้ว่าฐานรากของเรานี่แข็งแรงทนทาน
อืม แข็งแรงเพราะว่าหนึ่ง ต้องทำฐานรากเพื่อรองรับบ้านหลังนี้ให้ได้
ค่ะ
อันที่สอง โครงสร้างของบ้านหลังนี้เนี่ย ทนแผ่นดินไหวประมาณ ห้า ห้าจุดเจ็ด
โอ้โห
ริกเตอร์ นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย บ้านหลังนี้ที่เป็นคอนกรีตจริงๆนะ
ค่ะ
มีตั้งแต่แค่เสาเข็มขึ้นมาแล้วก็เป็นพื้นตรงที่เราเห็นในรูปเมื่อกี้แล้วก็มีเป็นเสาเป็นคานขึ้นมา
ค่ะ
แล้วเขาจะมีตัวน็อตนี่ยื่นไว้
อืม
เพราะเนี้ยตรงเนี้ยต้องระยะต้องเป๊ะ
ค่ะ อย่างนี้มันผสมกันระหว่างจากที่ประกอบจากโรงงาน แล้วเอามาตั้งอยู่ข้างบนและฐานรากที่เป็นแบบเป็นคนทำ
อ่า ครับ ครับ
มันระหว่างคนกับ machine มันเข้ากันได้ต้องเป๊ะขนาดนั้นได้จริงเหรอคะอาจารย์
โอ้โห จริงๆฝ้ายได้ดูแค่คลิปวิดีโอนี้
ค่ะ
ถ้าได้ฝ้ายได้ดูอีกคลิปหนึ่งวันนี้เราไม่มีให้ดูนะ ฝ้ายจะอึ้ง เพราะว่าที่โรงงานเนี่ยเราบางส่วนเนี่ย เท่าที่เราดูในคลิปวิดีโอเนี่ย เขาไม่ได้ไม่ใช้คนเชื่อมนะ
อื
เขาใช้เครื่องจักรเชื่อม
ม อ๋อมีหน้าล่ะมันทุกอย่างมันดูแบบวัดระดับเป็น
ใช้หุ่นยนต์เชื่อม อืม ครับ
แนวดิ่งได้หมดเลย
ทุกอย่างเนี่ยเขาจะทำมาเป๊ะมาก เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดท่านที่แบบมีที่ดินเปล่าสมมติมีสักหกสิบตารางวาเนี่ยนะ
ค่ะ ค่ะ
ท่านก็สามารถใช้บ้านแบบหลังกลางๆเล็กๆอ่าหลังเล็กๆ จริงๆถามว่าเล็กขนาดไหนเนี่ยในงานบ้านและสวนเนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยเขาจะมีบ้านออกมาประมาณสักสองหรือสามห้องนอนนะ
ค่ะ
ให้เป็นบ้านสองชั้น
อืม เอามาโชว์
ราคาพิเศษในงานบ้านและสวนเนี่ยให้ทายเท่าไหร่
ห้าล้าน
โอ้โห ผิดไปนิดเดียว เพื่อความสวยงาม
ค่ะ
สี่ล้านเก้า
โอ้โฮ
อ่า จริงๆบ้านอ่ะห้าล้านกว่า
ค่ะ
อ่า แต่ในงานบ้านและสวนเนี่ยเขาจะราคาพิเศษคือสี่ล้านเก้า
ก็คือลด โอ้โฮ สุดยอด นี่คือราคาฝ้ายนี่แบบลองกะแบบ
อ่า
เขาจะกล้าลดมาถึงขนาด ห้าล้านไหมนะ
ลงเขาลงมาให้เพื่อวันนี้เนี่ย คือต้องบอกว่าวันนี้บ้านหลังนี้เนี่ยจะตอบสนองให้สำหรับคนที่มีที่อยู่แล้ว
ค่ะ
แล้วลดปัญหาในการมานั่งหาวัสดุนู่นนี่นั่นนะครับ แล้วก็ปวดหัวกับการที่ว่าผู้รับเหมาทำแล้วถูกใจไม่ถูกใจ
ค่ะ
เพราะเนี่ยท่านสามารถไปคุยแล้วคุยความต้องการชีวิตความเป็นอยู่ของท่านภายในบ้านให้เรียบร้อยนะ
ค่ะ
แล้วท่านก็จะได้บ้านหลังนี้ตามที่ท่านต้องการ
อาจารย์ อาจารย์ นี่อย่างนี้ต้องถามหน่อยว่ามัน
ครับ ครับ
จะสามารถลดปัญหาเรื่องของการก่อสร้างหนึ่ง
คือคืองี้จริงๆแล้วเนี่ยอันที่หนึ่งเนี่ยบ้านหลังนี้เวลาทำเนี่ยได้มาตรฐาน
ค่ะ
อันที่สอง เรื่องของมาตรฐานแล้วเนี่ยเรื่องของความแม่นยำเรื่องของเอ่อปัญหาของผู้รับเหมาเนี่ย
ค่ะก็จะหมดไป
เขาจะหายไปเลยจริงๆอ่ะผมอ่ะยังจำไม่ได้นะเพราะว่าผมเพิ่งไปคุยกับเขามาเมื่อวันวันอาทิตย์นี้เองที่ผมไปฟังเนี่ยคือน่าสนใจมากที่ผมไปฟังเพราะว่าคือเนื่องจากว่าแฟนรายการเราเนี่ยถามเอ่อเรื่องพวกนี้เกี่ยวกับเรื่องของสร้างบ้านเยอะผมก็เลยไปถามเนี่ยสิ่งที่เขาพูดถึงอยู่สาม
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
สามเรื่องหลักเนี่ยอันนี้ดูดูโพยเลยนะ
ค่ะ อืม
อันนี้บอกตรงว่าดูโพยเขามีเรื่องของมาตรฐานมีเรื่องของความสุขในบ้าน
ค่ะ อา
อันนี้คือน่าสนใจตรงที่ว่าคือมาตรฐานเนี่ยถ้าเราเห็นรูปเนี่ยมาตรฐานแน่นอนแต่ที่สำคัญคือความสุขในบ้านเนี่ยอะไรคือที่จะบอกว่าความสุขในบ้านเขาบอกว่าการที่มีความสุขในบ้านนั่นหมายถึงว่าฝ้ายอยากใช้ชีวิตยังไงกับในบ้านอยากอยู่ยังไงเนี่ยต้องคุยให้เขารับรู้ทั้งหมดนะแล้วเขาจะทำแบบบ้านดีไซน์แบบอะไรเนี่ยให้เพื่อให้คนที่ซื้อบ้านหลังนี้ไปเนี่ยพออยู่แล้วมีความสุข
อ๋อเราเราชอบส่วนไหน เอาแน่ๆเลยฝ้ายว่าถ้าเกิดว่าอยู่บ้าน
อืม อ่า
แล้วน้ำมาหยดลงติ้งติ้งเราต้องเอากะละมังมารองทุกข์เลยนะคะ
โอ้โห เจอแน่นอน
คือมันแม้จะเหมือนเป็นเรื่องเล็กๆมันไม่เล็กเลยนะคนที่อยู่อาศัยนี่เครียด
อืม และที่สำคัญคือลดปัญหาเรื่องของการที่ผู้รับเหมาทิ้งงานไม่ทิ้งงานอะไรเนี่ยท่านตัดไปได้เลย
ค่ะ
เพราะเขารับผิดชอบในเรื่องของการทำตรงนี้แล้วถ้าเกิดว่ามีหลายคนบอกว่าคือพอไปบ้านหลังนี้เนี่ยลองลองไปดูรูปนี้ได้ไหมผมมีรูปให้ดู
อ่าได้ค่ะ
อ่าลองไปดูไปดูรูปบ้านตัวอย่างอันนี้อันนี้เป็นเป็นบ้านตัวอย่างที่นี่ดูบ้านหลังนี้อ่าเดี๋ยวนะผมให้ดูรูปรูปนี้นี่เห็นไหม
อ๋อนี่นี่คือที่จริง
อันนี้ อันนี้คือคือบ้านที่ที่สร้างจริงถ้าเกิดท่านเห็นเนี่ยตรงจุดเนี้ยมีอยู่สาม สามอันอันเนี้ยมันเป็นระบบที่ดูดอากาศเข้าไป
อ๋อ
เพราะในบ้านหลังนี้เนี่ยเขาจะปิดมิดหมดเลยนะ
ค่ะ
หน้าตรงหน้าต่างนี่ปิดมิดหมดเลยนะแทบจะไม่ต้องเปิดหน้าต่างเลยนะแล้วก็เปิดแอร์
ค่ะ อืม
เปลืองไฟไหมเปิดแอร์ทั้งวัน
น่าจะเปลืองนะคะอาจารย์
อ่า เชื่อไหมว่าพอหลังจากเปิดแอร์ทั้งวันเนี่ยประหยัดไฟกว่าเดิมอืมอืม
เหรอคะแล้วแล้วอย่างนี้แบบเราถ่ายเทอากาศกันยังไงอะคะอาจารย์
อ่าเนื่องจากว่าที่เราบอกว่าประหยัดไฟกว่าเดิมเนี่ยบ้านหลังนี้เวลาทำเนี่ยไม่ว่าจะหน้าต่างไม่ว่าจะประตูเวลาปิดเนี่ยมันจะมิดอากาศไม่สามารถเข้าได้
ปิดสนิทเลย
ปิดสนิทเลยแต่ที่ผมวงตรงนั้นเนี่ยตรงนั้นคือจุดที่มันดูดอากาศเข้าไป
เหมือนเป็น return
แต่พอดูดอากาศเข้าไปปุ๊บเนี่ยถ้าเราเห็นจากตอนที่เราดูเนี่ยข้างล่างเขาจะมีเป็นห้องอยู่ข้างใต้
ค่ะ
เพราะอากาศที่ดูดเข้าไปเนี่ยมันจะมีระบบในการบำบัดอากาศ
ก็ไปหมุนเวียนอากาศอยู่ข้างใน
แล้วภายในบ้านเนี่ยมันจะมีเป็นท่อปล่อยอากาศขึ้นมาเพราะเนี่ยคนที่เคยเป็นโรคภูมิแพ้ไปอยู่บ้านหลังเนี้ยมีโอกาสที่จะหายได้
อืม งั้นก็คือว่าสุขภาพเราก็จะดีและข้างในบ้านก็คือปลอดฝุ่น
ดีขึ้น ปลอดฝุ่น
แล้วสามารถถ้าเราไม่อยากใช้แอร์บางคนอาจจะแพ้
เปิดหน้าต่างได้
เปิดได้
แต่เมื่อไหร่ที่ฝ้ายปิดหน้าต่างกลับไปใหม่แล้วพอเปิดแอร์เนี่ยนั่นหมายถึงว่าระบบเนี่ยมันนับหนึ่งในการทำงาน
อืม
เพราะเนี่ยไอ้นั่นแหละเปลืองไฟเพราะอะไรเพราะเหมือนว่าระบบเนี่ยพอเราปิดตลอดปุ๊บเนี่ยระบบมันจะทำงานนะครับพอทำงานเสร็จปุ๊บสมมติว่าเปิดแอร์เนี่ยเราเปิดแอร์ในอุณหภูมิที่ไม่ต้องปกติระบบโหถ้าเย็นเนี่ยต้องเอาสักประมาณสิบหก
อ๋อ
สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า
อ่ะถ้า
อันนี้ท่านอาจจะเปิดยี่สิบห้า ยี่สิบเจ็ดได้เพราะอะไรเพราะมันสามารถบำบัดแล้วเนี่ยทำให้การเก็บกักความเย็นอยู่ในบ้านบ้านหลังนี้ผนังข้างในมันมีฉนวนกันความร้อนอยู่ด้วย
ยี่สิบห้าหรือว่ายี่สิบเจ็ด อ๋อ
เสียงก็จะเงียบ
อย่างนั้นก็ถ้าเปิดไฟ ยี่สิบห้านี่ก็ประหยัดแน่นอนอยู่แล้ว
อืม อ่ะประหยัดเพราะเนี่ยมีหลายคนที่เขามีบทสัมภาษณ์เนี่ยพอหลังจากอยู่เนี่ยเขาประหยัดค่าแอร์ค่าค่าไฟได้เดือนหนึ่งหลายตังค์นะ
ค่ะ อุ้ยไฟอยากคุยจัง
อืม
มีโอกาสที่จะพามาคุยที่รายการได้ไหมคะอาจารย์
มีโอกาสมีโอกาสวันนี้
อยากรู้ว่าคนที่เขาอยู่แล้วจริงๆเนี่ยเป็นยังไงกันบ้างสำหรับบ้าน
วันนี้เราเราเรารออยู่ว่าเมื่อไหร่เขาจะเป็นผู้สนับสนุนรายการเรา
อันนี้คือบ้าน เอส ซี จี
ฮามบ้าน เอส ซีจี
อ๋อ
ฮาม
อ่า
ฮาม H อะไรนะเขาเขียนใน
ห้ามอ่ะ
H E I M
ค่ะ
อ่าประมาณนั้นนะครับ เพราะเนี่ยท่านที่สนใจเนี่ยไปดูได้ตรง ซี ดี ซี คือผมไปดูมาแล้ว และที่สำคัญเนี่ยเขาฝากประชาสัมพันธ์คือในงานบ้านและสวนรอบนี้เนี่ยราคาสี่ล้านเก้าสำหรับบ้าน คือถ้าผมจำไม่ผิดนะประมาณ สองหรือสาม ห้องนอน
อืม
แต่ถ้าเกิดท่านสนใจเนี่ยที่เราคุยกันวันเนี่ยถ้าเกิดว่ารายละเอียดจบเนี่ยเราจะมีการจัดเวิร์กช็อปสัมมนาเล็กๆสำหรับคนที่สนใจสร้างบ้านในพื้นที่ของตัวเอง
ค่ะ
วันนี้ถ้าเคยสนใจเนี่ยท่านโทรมาแล้วบอกชื่อกับเบอร์โทรไว้ได้นะ
ถึงแม้ว่าเราไม่ได้ไปงานบ้านและสวนก็มีสิทธิพิเศษ
อ่า ท่าน ใช่ท่านโทรมาแล้วบอกชื่อกับเบอร์โทรไว้ แต่ว่าอย่างน้อยท่านต้องมีมีที่ดินเปล่าที่เป็นของท่านเอง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แต่จริงๆเวลาคุยเนี่ยเขาก็จะมีรายละเอียดนะถามว่าฝ้ายมีที่ดินเปล่าก็จริงนะแต่ว่าซอยเข้าไปเหมือนบ้านผมเนี่ยบ้านผมมีที่ดินเปล่านะแต่ซอยเข้าไปเนี่ยกว้างสองเมตรห้าสิบอย่างเงี้ย
ค่ะ อ๋อ
เลิกคิดเลย เพราะแค่รถขนเสาเข็มก็ยังเข้าไม่ได้เลย
ว้า ใช่ใช่ยากมาก
แล้วถ้าเราเห็นเนี่ยรถที่ขนตู้
คือมันจะเบียดไปหมดเลย
อ่ามันเข้าไม่ได้เพราะเนี่ยมันต้องมีพื้นที่ที่สามารถเข้าไปทำงานได้
ค่ะ อืม คือเราก็ต้องคุยลงลึกถึงรายละเอียด
อืม
อาจารย์แล้วถ้าเกิดว่าฝ้ายไปแบบเดินๆ
ครับ
คิดว่าพอจะได้แล้วเราเกิดจองไปในงานบ้านและสวน
ครับ อืม
แล้วเกิดว่าเพิ่งรู้ว่าซอยเรามันแคบจังเข้าไม่ได้
อ๋อ
อันนี้เป็นอะไรไหมคะ
ท่านไม่ต้องกังวล เพราะพอพอสมมติฝ้ายไปคุยปั๊บเนี่ยเขาไม่ได้บอกว่าโอ๊ยฝ้ายมารับจองไม่ใช่
ค่ะ
เขาจะถามรายละเอียดฝ้ายอย่างละเอียดว่าบ้านอยู่ตรงไหนมีโฉนดที่ดินเป็นยังไงเพื่อนมันเขาจะถามปุ๊บเนี่ยเขาจะทำให้เราเนี่ยกลับมาทบทวนได้ว่าอ๋อบ้านเราได้หรือไม่ได้
อ๋อ ค่ะ อื ม
หลายคนเนี่ยผมบอกว่าถ้าเกิดท่านเคยปวดหัวกับเรื่องพวกนี้นะ
ค่ะ
ท่านลองลองลองโทรมาลงทะเบียนไว้ได้แล้วเดี๋ยวเราเอารายชื่อเบอร์โทรให้เขาแล้วเดี๋ยวเขาจะโทรไปคุยกันเองว่ารายละเอียดเป็นยังไงหรือท่านจะไปดูได้ที่
ค่ะ ค่ะ
ซี ดี ซี
ค่ะ
อ่าครับ
ซึ่งอันนี้นะคะคุณผู้ชมสำหรับจริงๆอะเรื่องของการบอกที่เรา
อืม
ได้ได้เรื่องข้อดีข้อเสียหลายอย่าง คือเรารู้ว่าเราจะได้แน่หรือว่าไม่ได้แน่จะได้ตัดใจกับข้อที่สองคือเขาก็จะมาออกแบบเรื่องของทิศทางเรื่องของลมอะไรให้เราด้วยว่า
อืม ครับ เอาเขาดูเขาดูให้หมด
หันหน้าหันหลังจะเป็นยังไงอันนี้ก็ไม่ต้องห่วงเลย
ครับ
เพราะว่าอันนี้ก็เป็นทีมสถาปนิกวิศวกร
จริงๆพอพอซื้อบ้านแบบนี้เรื่องของทิศทางลมอาจจะไม่ใช่ปัจจัยแล้ว
ค่ะ
เพราะมันมีระบบในการดูดอากาศเข้าไป
ค่ะ
คือเขาจะแนะนำว่าจริงๆถ้าอยู่ท่านไม่ต้องเปิดหน้าต่างเลย
ค่ะ
ท่านเปิดแอร์ก็จริงนะแต่ว่าด้วยระบบบำบัดเนี่ยมันทำให้เราไม่ได้ต้องการลมจากข้างนอก
ซึ่งไม่มีลมก็ลดฝุ่นไปได้เยอะของที่อยู่ตามอันนี้เยอะ
โอ้โหเยอะมาก คือเยอะมากคือถ้าฝ้ายมีโอกาสเข้าไปนะฝ้ายจะรู้สึกทันทีว่าโอ้โหแบบชีวิตนี้แสนสุข
อืม อากาศอุณหภูมิเดียว
แล้วและที่สำคัญคือ แต่ถ้าเกิดฝ้ายคิดว่าจะต่อเติมเนี่ยไม่ได้นะ
อ่านี่ฝ้ายกำลังจะถามว่าถ้าเกิดว่าเราพูดกันไม่เคลียร์ตอนทำเวิร์กช็อปว่าเราต้องการอะไรต้องการจะอยู่ยังไงในบ้านเนี่ยไม่เคลียร์เราวางแผนจะมีลูกแค่หนึ่งคนแต่ดันมีสองอย่างนี้ทำยังไงคะอาจารย์
อ่า ครับ โอ้ เขา ครับ คือวันนี้เนี่ยวันนี้ต้องยอมรับว่าถ้าท่านไปคุยเนี่ยเขาจะคุยกับกับท่านเยอะ
อืม
เพราะเขาจะถามเนื่องจากวันนี้เขาเขาสร้างมานานพอสมควรแล้วเพราะนี้เขาจะมีประสบการณ์จากวันนี้เขาจะถามเราเยอะเพื่อให้มีข้อมูลตรงนี้ส่วนใหญ่ระยะเวลาในการคุยเนี่ยนานเพราะบางครั้งเนี่ยบางทีเรานึกไม่ออกว่าเราจะนู่นนี่เพราะเขาจะมีวิธีซักซักไปเรื่อยซักไปจนเราเราอาจนสะอาดเลยแหละเพื่อให้เวลาที่ท่านได้บ้านปั๊บเนี่ยท่านจะไม่ต้องรู้สึกมาเอ๊ะต้องต่อเติมนั่นนิดต่อเติมนี่หน่อย
ค่ะ จนสะอาด <chuckles> ค่ะ อ๋อ
แต่สุดท้ายจริงๆอ่ะปัจจัยมันอยู่ที่งบประมาณคือวันนี้สี่ล้านเก้าที่เขามีงานในบ้านและสวนเนี่ยเป็นราคาเริ่มต้น
อืม สี่ล้านเก้านี่ไฟเห็นแบบผ่านคอนโดไปบางทีติดราคานี้เหมือนกันมีแค่ห้องนอนเดียวด้วยไม่มีที่จอดอะไรอย่างนี้ด้วย
ใช่ ใช่แล้วสมมติว่าสมมติว่าอย่างถ้าอันนี้ผมขออภัยถ้าเกิดผมจำสับสนนะนะ
ค่ะ
สมมติว่าบ้านหลังเนี้ยเขาทำข้างบนสามห้องนอนนะเกิดฝ้ายบอกว่าไม่ได้ฝ้ายอยากใช้แค่สองห้องนอน
อืม
ห้องนอนใหญ่กับห้องนอนเล็กแบบบ้านเท่าเดิมนะแต่สามารถไอ้ปรับสองห้องนอนเล็กเนี่ยเป็นห้องนอนเดียวใหญ่ขึ้นแล้วมีห้องน้ำในตัว
อืม ให้ใหญ่ขึ้นได้ อืมเราก็สามารถมาปรับแปลนกันได้เหมือนใช้สถาปนิกออกแบบจริง
อ่าอันเนี้ย อ่า ใช่ใช่โอ้เขามีทีมสถาปนิกในการคุยกับฝ้ายแล้วก็ให้วัสดุคือวัสดุพวกนี้เนี่ยจริงๆเป็นวัสดุที่ที่แข็งแรง
ๆค่ะ อาจารย์คะถามหน่อยแล้วอย่างนี้ถ้าเกิดว่าเหมือนบ้านทั่วๆไปห้าปีสิบปีเราต้องมารื้อสีทาสีใหม่หลังคาโอ้ยวอรี่เรื่องนี้อีกเยอะเลยวุ่นวายไปหมด
ครับ ครับ อืม ครับ ครับ
ตัวบ้าน เอส ซี จี Heim นี้มีไหมคะ
เอ่อถ้าผมจำไม่ผิดนะอ่าเอาเป็นว่าผมพยายามศึกษาข้อมูลมาเนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดเขาจะรับประกันประมาณยี่สิบปี
ค่ะ
อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ย
ยี่สิบปีในการที่บ้านเรานี่จะอยู่สภาพนี้
จริงๆอ่ะมันอยู่สภาพได้นานกว่ายี่สิบปีแหละเพราะว่าบ้านการก่อสร้างอย่างคอนกรีตเราอยู่ได้ถึงหกสิบปี
ค่ะ แล้วเกิดมีปัญหาอะไรแบบว่าโดนทุบ
ครับ อ๋อเขาจะมี
กำแพงแตก
เขาจะมีเขาเรียกบริการหลังการขายในการดูแล
ซ่อมยังไงคะ อืม
maintenance
ค่ะ
อ่าเพราะฉะนั้นอันนั้นก็จะมีอยู่ในเงื่อนไขที่ที่เขาจะบริการซึ่งจริงๆผมเองตอนเมื่อสักหลายปีที่แล้วเนี่ยสัก สี่ห้า ปีที่แล้วเนี่ยผมก็มีโอกาสเข้าไปไปทำงานอยู่ช่วงหนึ่งในการที่เอาวัสดุไปใช้ในในบ้านเนี้ยในบ้านของ เอส ซี จี Heim นี่แหละ
คือเอส ซี จี Heim ก็เป็นการ research แล้วก็การคัดเลือกวัสดุที่ดีที่สุดและเหมาะสมที่สุด
อืม อันนี้เขาใช้เทคโนโลยีแล้วก็โน้ตฮาวจากญี่ปุ่นนะ
มาอยู่แล้ว ค่ะ
อ่าเป็นเป็นการร่วมทุนกันระหว่างของ เอส ซี จี กับอ่าบริษัทอะไรนะเซกิซุยอะไรเนี่ยแล้วเขาก็สามารถเอาเทคโนโลยีของญี่ปุ่นเนี่ยมาผสมผสานในการก่อสร้างปกติเราสร้างบ้านสักหลังนะก็ใช้เวลาแปดเดือนปีหนึ่ง
อ่ะปีหนึ่งต้องมี
อันนี้อาจจะประมาณสักสี่เดือนห้าเดือนเสร็จ
โอ้โหนี่แหละอีกถึงข้อดีคือได้อยู่เลย
อ่า เร็ว อ่าเพราะเนี่ยท่านได้บ้านตามกำหนดและตรงเวลาแล้วก็ท่านคุยจบปุ๊บท่านจะไปไหนทำอะไรท่านไปเลยกลับมาอีกทีท่านก็ซื้อของเฟอร์นิเจอร์เข้าบ้าน
ค่ะ ไม่ต้องห่วง คุณผู้ชมคะ
อืม ครับ
คุณผู้ชมไม่ต้องตกใจนะคะว่าการเป็นบ้านน็อกดาวน์นี่มันมีใช้กันจริงหรือเปล่ามันไม่ใช่ที่แรกของโลกเพราะว่าต่างประเทศที่อื่นอเมริกาหรือว่ายุโรปญี่ปุ่นเองเขาก็ใช้เยอะเพราะว่าอย่างที่บอกว่ามันสามารถรับแรงแบบแผ่นดินไหวได้ถึงห้า
อืม ครับอืม เขาใช้เยอะ ครับ ครับ อืม
ห้าจุดเจ็ด ริกเตอร์
อ่าใช่โดยประมาณถ้าเกิดท่านมีโอกาสไปงาน
ค่ะ
สถาปนิกอะไรที่ผ่านมาเนี่ยเขาจะทำบ้านที่เป็นรองรับแผ่นดินไหวอะไปสาธิตอยู่ที่นั่น
ค่ะ อืม
อ่าครับ
คือที่ที่น่าสนใจอีกหนึ่งอย่างนะคะ
ครับ
คุณผู้ชมสำหรับการที่งานบ้านและสวนหรือว่าไม่ว่าจะเป็นงานสถาปนิกเนี่ย
ครับ อืม
เขามีเวลาในการ set up งานแค่สองวันเท่านั้น หรือว่าวันเดียวเท่านั้นแต่ว่าเราสามารถไป
อ่าใช่ ครับ
set up บ้านเนี่ย
เร็ว
หนึ่งหลังเข้าไปได้นี่
ใช่ ใช่เขาคือจังหวะเขาทำเขาทำเสร็จจากโรงงานไงไปถึงเขาประกอบประกอบปุ๊บเสร็จจบเลยเหมือนบ้านจริงเลย
น่าอัศจรรย์มาก ค่ะ โอ้ดังนั้นนะคะของจริงนี่มีเวลาให้หกเดือนนี่เหลือเฟือเลยเสร็จแน่นอนแล้วเรื่องของการตกแต่งภายในอะคะอาจารย์ว่า
อืม ครับ อืม เสร็จแน่นอน ครับ
ต้องการให้เป็นแบบมีแบบให้เราไหมหรือว่าสามารถออกแบบได้เอง
อ๋อถ้าเราคุยจริงๆเนี่ยเขาเขาสามารถที่จะถ้าเกิดเราคุยจนถึงเฟอร์นิเจอร์ภายในบ้านอะไรเนี่ยเขามีทีมสถาปนิกในการที่ให้คำแนะนำพวกนี้หมดเลย
ค่ะ แล้วแล้วสมมุติว่าถ้าฝ้ายอยากเติมนิดหน่อยเจาะกำแพงอะไรอย่างงี้พอได้ไหมคะอาจารย์
ครับ ครับ เออไม่ได้ถ้าจะทำอะไรพวกนี้เนี่ยเขาจะมีช่างไว้บริการหลังการขาย
อืมเราก็สามารถติดต่อช่างเพื่อใช้บริการเสียเงินไหมคะ
อืม คือคือถ้าฝ้ายซื้อบ้านหลังนี้ไปอะฝ้ายต่อไปเนี่ยฝ้ายทำอะไรไม่ได้นอกจากอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้แล้วก็ยกหูอาอย่างนี้อ่าใช่ไหม
ไม่ต้องทำอะไรอีกแล้ว อ๋อ อา นี่คือสบายกว่าเดิมเราไม่ต้องมานั่งปวดหัวคิด
อ่ะถูกต้องใช่อืม
ชี้นิ้วสั่งอย่างเดียว
อ่าเดี๋ยวเขาก็มีคนมาทำแล้วก็ท่านก็มีหน้าที่จ่ายค่าเสียเวลาเขาค่าดำเนินการอ่า
โอ้โห เดี๋ยวอาจารย์แป๊บนึงนะคะเดี๋ยวนี่เดี๋ยวเราต้องเบรกกัน
ครับ
เดี๋ยวฝ้ายขอใช้เวลาเบรกนี้ไปติดต่อหลังรายการกันว่า
ครับ อ่า
จะสามารถลงทะเบียนใช้ได้หรือเปล่า
ครับ
เดี๋ยวช่วงหน้าค่ะคุณผู้ชม เดี๋ยวกลับมาพบกับเรื่องราวดีๆและคำถาม เดี๋ยววันนี้เราก็ยังมีคำถามและตอบคำถามกันเหมือนเดิมสำหรับคุณผู้ชมที่มีสายนะคะ ต้องการอยากจะปรึกษาอาจารย์ไก่ก็สามารถโทรเข้ามาได้ที่เบอร์
ครับ
ศูนย์ สอง หก สาม หก แปด หนึ่ง สาม สี่ ถึง ห้า เดี๋ยวเราจะมาตอบคำถามในช่วงหน้ากันค่ะสำหรับช่วงนี้พักกันสักครู่ค่ะ